วันนี้สุกัสอยู่ที่งานแถลงข่าวนะคะ กับ SmartHeart Presents Thailand International Pet Variety Exhibition ครั้งที่ 13 ปีนี้เขามาในธีมของบอกว่า PetLympic ค่ะ อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกับสุกัสกับรายการบ๊อก Vlog ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ ด้วยชุดการแต่งกายของสุกัสนี่คือเป็นเจ้าหญิงแอทีนาค่ะ แน่นอนว่าเป็นเทพแห่งนักรบแล้วก็ชัยชนะ <laughs> ชัยชนะหรือเปล่าไม่รู้ แต่วันนี้เนี่ยได้แต่งตัวแบบฟินๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ คุณผู้ชม วันนี้สุกัสอยู่ที่งานแถลงข่าวนะคะ กับ SmartHeart Presents Thailand International Pet Variety Exhibition ครั้งที่ 13 ปีนี้เขามาในธีมของบอกว่า PetLympic ค่ะ PetLympic แต่งตัวยังไงไม่รู้แหละ แต่ว่าที่รู้ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะนานะนนท์เนี่ยแต่งตัวหนักมาก ก็คือไม่ได้แพ้แม่เขาเลย ในงานนี้คุณผู้ชมค่ะเขาเป็นงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่มากเลยนะคะ แห่งปีเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้แอบมองเห็นนะคุณผู้ชม มีเยอะมากเลยนะ มีกระต่าย มีนกฮูก มีไก่เอ๊ะอีเอ๊ะเอ๊ะแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกเยอะแยะเลยค่ะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้ คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ ที่ฮ7แล้วก็ฮ8ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบว่าเราไปดูบรรยากาศภาพงานแถลงข่าวก่อนว่าเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมค่ะ เจ้าหญิงค่ะ วันนี้ถ้าเป็นเจ้าหญิงต้องเรียบร้อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาที่งานแถลงข่าวนะคะ สุขัสยังเจอนะคะกับดาว TikTok ค่ะ น้องสาลายค่ะ TikTok เขาชื่อว่าไนท์นกบินอินดี้นะคะ พี่ไนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ไนท์วันที่งานเนี่ยมาด้วยไหมน้องสาลาย
มาครับต้องมาเลยครับ
โอ้ยเห็นว่าเป็นดาว TikTok เนี่ยปกติเนี่ยใน TikTok เขามีโชว์อะไรบ้างคะ
ก็มีโชว์บางทีก็นอนไม่รู้เรื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเรื่อยเปื่อยครับผมเราไปดูใน TikTok ได้ครับผม
มีการหลอกให้เราไปดูใน TikTok ด้วยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใน TikTok เนี่ยดูแล้วติดใจก็มาที่งานมาเจอกันได้กับน้องสาหร่ายแล้วก็พี่ไนท์นะคะโอเคค่ะพี่ไนท์ค่ะเดี๋ยวให้เชิญแบบคนที่อยู่ทางบ้านอยากจะมาเที่ยวที่งานเนี่ยแล้วก็มาเจอน้องสาหร่ายหน่อยค่ะ
ได้ ครับผม ครับมากันเยอะๆนะครับมาดูมาเล่นมาร่วมสนุกกันครับผม
จับได้ไหม
จับได้เลยจับได้เลยไม่มีปัญหาได้เลย
จับได้เลยนะ แลกกันไหม
เอาไหมล่ะ <laughs> อันนี้กินเปลืองไงเลยแบบว่าแลกกันดีกว่าได้กินไม่เปลือง
อุ๊ยถ้างั้นไม่แลกแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะสุกัสชอบมากใครที่เคยบอกว่ากระต่ายกับเต่าเวลาแข่งกันเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นกระต่ายชนะเพราะว่าวิ่งเร็วหรือว่าเป็นเต่านะคะแต่งานนี้ค่ะเขายังมีแมตช์ล้างตานะคะจับกระต่ายแล้วก็เต่าเนี่ยเอามาแข่งกันนะคะที่น้องสุเกะนะคะจากเพจชินโนสุเกะนะคะคุณแบงค์ค่ะแล้วก็คุณเจนนะคะกับน้อง
จุนอิชิ
จุนอิชิจากเพจ
จุนอิชิอุซางิค่ะ
โอ้ my god นะนี่แบบเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะของบอกว่าสัตว์น่ารักมากๆเลยถามนิดนึงค่ะคุณแบงค์จากแบบประสบการณ์เนี่ยการที่แบบว่าเต่ากับกระต่ายเนี่ยคือในประวัติการเนี่ย คิดว่าจะชนะไหมคะ
ต้องลองดูครับเพราะว่านี่ก็ซ้อมมาอย่างดีเลยครับแล้วเตรียมอาวุธมาแน่นเลยครับ
โทษนะคะมีดาบ คุณเจน
กลัวพี่จุนครับ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเขามีดาบด้วยนะ
มีฟันกระต่ายค่ะ
นี่ไม่มีฟันเลยครับ
แล้ว ไม่มีฟันอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่นะคะฝากไว้หน่อยละกันค่ะเชิญค่ะ
ฝากเชียร์น้องสเกะด้วยนะครับจากเพจชิโนสเกะฮับครับก็ ไปดูการฝึกซ้อมของสเกะได้เลยเดี๋ยวชิโนะจะคอยดูแลการฝึกเองเลยโดยเฉพาะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋อ นะถ้าช้าเดี๋ยวจะลงแข่งเอง โอเคเชิญค่ะ
<laughs>
ฝากเชียร์น้องจุนด้วยนะคะ จุนอิชิจาก IG จุนอิชิอุซางิค่ะเดี๋ยวจะฝึกซ้อมมาอย่างดีเลย
ค่ะโอเค ค่ะมาแข่งกันวันไหนคะ
วันศุกร์ที่6ครับเวลา 5 โมงเย็น
ศุกร์ที่ 6 อันนี้คือแบบแมทกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่าสองคนนี้จะแข่งกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นตัวแทนอินฟลูเอนเซอร์แมทล้างตานี้เลยครับ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมคะจะสามารถล้างตาจากประวัติศาสตร์ได้หรือเปล่าหรือว่าครั้งนี้ทั้งสองคนเนี่ยจะแบบว่าอยู่นิ่งๆแล้วไม่เดินไปไหนเอาเป็นว่ายังไงก็มาได้ที่งานนะคะกับเพชรวาไรตี้นะคะไปก่อนนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
สุกัสมาเจอกับกระต่ายตัวนี้สุกัสบอกเลยค่ะว่าสุกัสอยากจะวางลูกของสุกัสทั้งสองคนออกไปแล้วก็อุ้มค่ะน้องส้มๆค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มๆจากเพจไหนคะ
สวัสดีค่ะ เพจบันนี่แคมป์ค่ะ
ค่ะกระต่ายทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้คะ
น้องเป็นสายพันธุ์ Flemish Giant ค่ะใช่เป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้
ค่ะ ในโลกเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่หนักกี่โลคะเนี่ยน้องส้มๆ
ตอนนี้7 โลแล้วค่ะ แต่สามารถหนักถึง10 โลได้นะคะ
เดี๋ยว10 โลนี้อุ้มไม่ไหวนะ
อุ๊ยอันนี้ก็จะไม่ไหวแล้ว
นะแล้วสำหรับนิสัยส่วนตัวของน้องส้มๆเป็นไงบ้างคะ
น้องจะเป็นfriendly ค่ะ เป็นช่วงอายุด้วยค่ะ ถ้าชอบวิ่งเล่น ส่วนใหญ่วิ่งเล่นมาก แล้วก็ถ้าอยู่กับคนก็จะติดคนมากๆ
โอ้โห เห็นอย่างนี้จะบอกว่าสุกัสแอบไปอุ้มมาแล้ว
ใช่
น่ารักมาก ตัวนุ่มมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ให้เชิญชวนมาหน่อยค่ะที่งาน
แต่ตัวนี้ไหม
Pet Variety น้องส้มๆมาด้วยไหม
ส้มๆมาค่ะใช่มาเจอกันได้ที่งานนะคะ Pet Variety ก็เป็นงานที่ดีที่สำหรับที่แบบคนชอบสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
exotic เอยหรือเป็นสัตว์เลี้ยงหลายประเภทตอนนี้ในเมืองไทยเยอะมากใช่มาเจอกันได้นะคะ
นะคะ มาเจอกันแล้วก็มาอุ้มน้องส้มๆนะ ถ่ายรูปน่ารักมากเลยคุณผู้ชมคะ
โยกใช่โยกใช่โยกเฮ้ปรบมือค่ะ
แข่งขันความสวยงามแข่งขันเรื่องของการแข่งขันลากน้ำหนักพิทบู
ค่ะ อ่า
พิทบูสวยงามนกสวยงามนะคะ
ค่ะ
Adoption Zone นะคะก็จะเป็นเรื่องของการช่วยในการทำให้หมาจรจัดมีความ
ค่ะ ได้รับการอุปการะ
สุขบ้างใช่
ค่ะ
ในประเทศไทยนะครับเราจะมี
ค่ะ
Data ทั้งหมดว่า แม้กระทั่งถึงยอดขายของประเทศว่าโดยรวมเนี่ยยอดขายของประเทศหมาแมว exotic นะครับแบ่ง segment ได้เลย
เรามีครบถ้วนค่ะเรียกว่าคือทุกคนที่อยู่ในวงการสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่เรามีให้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ที่ยังไม่มีคือสัตว์เลื้อยคลานที่ยังไม่มี
ในงานนี้อย่างที่บอกว่าเราเป็น international ในการ grooming เลย ซึ่งได้รับการการันตีว่านี่คือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ในการจะ grooming แบบระดับ international
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะนี่เป็นเพียงแค่งานแถลงข่าวนะคะ บอกเลยนะคะว่า soft ๆนะคะน้ำจิ้มภายในงานค่ะมีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเห็นนะคะว่าในงานเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะและเยอะขนาดไหนอย่าลืมค่ะ มาที่งานกับ SmartHeart Presents Thailand International Pet Variety Exhibition ครั้งที่ 13 ค่ะ ปีนี้นะคะมาในธีมนี่ไม่ต้องบอกอะไรมากมายนะคะ ชาวกรีกนะคะกรีกโรมันใครอยากจะมาให้ตรงธีมก็แต่งตัวมาได้เลยค่ะ มาได้เลยนะในวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะคะ อย่าลืมพาน้องๆมาเดินด้วยนะ เพราะว่าในงานมีร้านค้าเนี่ยเยอะมากกว่า 250 ล้านค่ะอู้ เยอะๆๆๆมากจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาในงานสามารถติดตามในรายการ บ๊อก Vlog ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะที่ช่อง Thailand International Dog Show แน่นอนว่าไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่บ้านคุณที่น่ารักนะคะยังมีสัตว์เลี้ยงมากมายเลยค่ะแอบบอกนิดนึงนะวันนี้ติดใจน้องส้มๆอยากจะเอาน้องส้มๆไปแลกกับสองคนนี้มากนะแม่เอาส้มๆอยู่บ้านแล้วหนูไปอยู่บ้านส้มๆได้ไหมลูกนะได้ไหม เดี๋ยวขอไปเจรจากันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตรงนู้นมีไก่ด้วยไปหาพี่ไก่ดีกว่า <laughs>